สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThipZester นะคะ กับการรีวิวเกมใหม่บนมือถือนั่นเองนะคะ ซึ่งเกมนี้ก็มีชื่อว่า Slam Dunk นะคะ จากค่าย ดีน่านั่นเองเนาะก็เป็นเกม จาก Cartoon เรื่องดังนะคะ ก็เป็น Cartoon Slam Dunk นั่นแหละนะคะ เป็นนักบาสบาสเกตบอลนั่นเองนะ เกมแนวกีฬานั่นเองไปเดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ซึ่งตัวเกมเนี่ยต้องบอกก่อนว่ายังไม่เปิดเป็นทางการนะ เป็นการทดสอบให้เล่นเฉยๆเนาะสำหรับ ระบบ Android นะคะ ลิงก์ก็เดี๋ยวจะแปะไว้ใต้คลิปกดดาวน์โหลดกันได้เลยนะสำหรับใครที่อยากทดสอบลองเล่นดูนะคะ เซิร์ฟเวอร์ก็จะมีอยู่เซิร์ฟเดียวอยู่เนาะเพราะเป็นการทดสอบนั่นเอง ก็ไปดูในตัวเกมกันเลยนะคะ นี่ก็ถือว่าภาพสวยอยู่นะเกมเนี่ย มีรางวัลต่างๆนะ การทำกิจกรรมต่างๆด้วยเนาะ ก่อนที่เราจะไปดูระบบต่างๆเมนูต่างๆเนี่ยเรามาดูตัวละครหรือผู้เล่นกันก่อนนะคะ ตัวละครหรือผู้เล่นเนี่ยก็จะมีทั้งหมดประมาณ18ตัวนะ18ตัวละครนั่นเองนะคะ มีสีแดงกับสีน้ำเงินนั่นเองสีแดงเนี่ย เริ่มเล่นแรกๆก็จะได้เป็นโคงูเระนะ ที่เข้ามาแรกๆก็จะได้เป็นโคงูเระสามารถอัปเกรดได้นะสามารถอัปเกรดตัวละครผู้เล่นได้นะนี่กดอัปเกรดไปนะคะตอนแรกๆจะเป็นตัวละครเนี่ยจะเป็นระดับ D เนาะอันนี้ก็ได้อัพเป็นระดับ C ไปแล้วนะคะ ตัวผู้เล่นสีแดงทีมอื่นๆตัวอื่นๆเนี่ยก็จะมียาสุดะ ชิโอซากิเนาะแล้วก็มี ลุคาวะ ซากุระงินะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตัวละครสีน้ำเงินเนี่ยอย่างเช่นเซนโด โคชิโนะนะคะแล้วก็ริเคกามินั่นเองนะ ตัวละครก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกันเนาะ มาดูระบบต่างๆของเจ้าตัวเกมนี้กันนะคะว่าจะมีรางวัลอะไรบ้างในการเริ่มเล่นแรกๆเนาะมาเริ่มกันที่อันแรกเลยนะคะก็คือการปลดล็อกผู้เล่นนะคะในเลเวล7นะ ในเลเวล7นี่ถ้าเราถึงเลเวล7นะคะก็จะได้การปลดล็อก ผู้เล่นของ ซากุระงินะนี่ เจ้าตัวผมสีแดงๆตัวนั้นเนาะเรามี quest ผ่านการรับ quest ต่างๆ quest รายวันนะคะถ้าทำภารกิจสำเร็จก็มากดรับได้เลยเนาะ แล้วก็มีระบบกาชาพิเศษนะนี่ก็เป็นการสุ่มแบบ5ครั้งกับสุ่ม1ครั้งนะ ก็จะได้เป็นบัตรอัพขั้นเรตติ้งบัตรฝึกเซนโดบัตรฝึกซ้อมอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็อีเวนต์นะคะอีเวนต์ นี่อีเวนต์การที่เราเข้ามาเล่นเนี่ยนี่กดเช็คอินนะคะ เช็คอินเนี่ยเราจะได้รับรางวัลมีเพชรนะแล้วก็มีเหรียญบาส มีบัตรฝึกซ้อม skill นะ ก็ถ้าเข้ามาเล่นเนี่ยก็กดเช็คอินกันไปเรื่อยๆเลยเนาะเราก็จะได้ของรางวัลนะ บัตรผ่าน บัตรผ่านเนี่ยเราก็กดรับได้ นี่มากดรับเลยนะ ถ้าไม่กดรับเนี่ยเราก็จะไม่ได้ของได้เพชรอะไรต่างๆสะสมนะ แล้วก็มีเมนูก็จะมีโหมดต่อสู้นะคะ โหมดแข่งขัน โหมด rank โหมด rank เนี่ยก็จะปลดเลเวล 8 นั่นเองนะคะ ร้านค้าเรามาดูร้านค้ากันนะ โอ้โห ร้านค้านี่จะใช้เป็นเพชรนะคะ เป็นเพชรกับเป็นแบบ บัตรนะ เป็นบัตรในการซื้อนั่นเองนะ นี่กดฟรีนะคะ อันไหนที่กดฟรีเราก็กดรับไปนะ นี่รางวัลต่างๆ ร้านค้าต่างๆ เยอะแยะมากมาย รวมถึงร้านค้า skin หรือเป็นชุดนะคะ ชุดของตัวละครนั้นๆด้วยเนาะ มีโหมด อันดับนะคะ เนี่ยอันดับนะ แล้วก็เด็กใหม่รายงานตัว กดมาตรงนี้ นี่ก็จะมีการรับรางวัลให้ด้วยนะ ภารกิจต่างๆนะ โอ้โห คือน่าเล่นเหมือนกันเนาะ สำหรับใครที่เป็นสายเกมแนวกีฬา แนวบาสเนี่ย ก็สามารถลองมาทดลองเล่นกันได้เลยนะคะ ศักยภาพกับชมรม ชมรมนี่ก็จะเป็นประมาณระบบกิลด์เนาะ ก็ยังไม่ปลดล็อกนะคะ เพราะยังแบบเลเวลยังไม่ถึงนั่นเองนะ มาดูกระเป๋า ต่างๆก็มีการเก็บไอเทมของขวัญบัตรทดลองนั่นเองนะ แล้วก็ การทำ quest นะคะ เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วเนาะ ก็กดตรงที่ว่ากดไปตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาก็จะมี รายละเอียดบอกให้รางวัลต่างๆให้นะคะ EXP ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในการลง quest แต่ละวันนั่นเองนะคะ โหมดต่างๆอย่างที่บอกไปนะคะ ก็จะมีโหมดต่อสู้นะ โหมดต่อสู้ แล้วก็โหมดแข่งขันนะคะ นี่สามารถเล่นแข่งขันลีกทางการแข่งเป็นแบบเดือนนะ แล้วก็สร้างห้องเองก็ได้นะ เป็นทัวร์นาเมนต์นะ แข่งขันเป็นแบบทัวร์นาเมนต์เนาะ แล้วก็โหมด rank นะคะ โหมด rank เนี่ยก็จะเปิดให้ตอนเลเวล 8 นั่นเอง แล้วก็โหมดเดียว โหมดเดียวเนี่ยนี่เห็นไหมมันก็จะมีการฝึกซ้อมให้ด้วยนะ ฝึกซ้อมเป็นโหมด AI โหมดด่านย่อย โหมดด่านหลักนั่นเองนะคะ นะ มาเดี๋ยวเรามาลองเล่นโหมดต่อสู้ให้คุณเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับการเล่นในตัวเกมนี้นะ ก็จะได้เล่นเป็น3ต่อ3นะคะ เป็นแบบครึ่งสนามนั่นเอง เริ่มจับคู่ไปเลย โอ้โห จับคู่เร็วมาก ก็เปิดให้เล่นทดสอบเล่น 21 ถึง 30 ตุลานี้นะคะสำหรับระบบ Android นั่นเองนะ ลิงก์ก็เดี๋ยวจะแปะไว้ใต้คลิปเลยนะคะ กดดาวน์โหลดทดลองเล่นกันได้เลยนะ นี่เริ่มเล่นแรกๆก็จะได้เป็นโคงูเละนะคะ เราก็เลยอัปเกรดไปแล้วอะ <laughs> เลเวล 20 แล้วนะ สามารถอัปเกรดตัวละครได้เราก็จะได้มี skill ในการเล่นเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะ มียาสุดะนะคะกับคาคุตะนะ มาเริ่มกันเลย แบบครึ่งสนาม เราก็มาเจอกับอาคางินะคะ แล้วก็อิเคกามิ แล้วก็มิซึอินั่นเองนะ เกมกีฬาแนวเกมแบบบาสแบบนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็ กดทดลองเล่นกันได้นะ ก็มีการลงทะเบียนล่วงหน้าให้ด้วยนะ ปึ๊บ เอาแล้วขอชุดแป๊บนึงแดบแดบแดบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโยนดื้อโหไม่เข้าอ่ะ ไม่เข้านะฮะไม่เข้า ปึ๊บโยนอีกทีชุดโอ้โหไม่เข้าอีกแล้ว ปึ๊บ เพื่อนโอ้โหเพื่อนก็ไม่เข้านะ นี่เรียบร้อย ดังไปแล้ว2แล้วเราได้2คะแนนละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราเลี้ยงเลยไหมเนี่ย <laughs> ปึ๊บชุดไปโอ้โหไม่เข้าอีกแล้วนะ เพื่อนแย่งมาได้ครับ ส่งให้เพื่อน โอ้เพื่อนไม่ดังอีกแล้ว เพื่อนไม่ชูดอ่ะเพื่อน ปึ๊บโอ้เรียบร้อย4คะแนน จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ตบ บล็อกครับบล็อกโอ้โหบล็อก โอ้โหบล็อกไม่โดน เพื่อนส่งมา เพื่อนชุดซิเพื่อนโอ้โห ปึ๊บเรียบร้อยไหมโอ้โหไม่ลงอีกละ ปึ๊บชุด เรียบร้อย6คะแนน มา โอ้โหชุดไกลเลยฮะฝั่งตรงข้ามแบบโอ้ขอคะแนนบ้างโอ้โหไม่ลง เพื่อนมาเพื่อน ส่งให้เพื่อนนะ โอ้เพื่อน ชุด ส่งบอลอีกอะ ชุดนี่ดู skill การชุดของเพื่อนโอ้ไม่ลง อ้าวอ้าวอ้าวลงไป2แต้ม ปึ๊บปึ๊บชุด เรียบร้อยไหมโอ้โหไม่เข้าอีก นี่เพื่อนชุดเข้าแล้วนะ8-2ปึ๊บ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  ชุดเรียบร้อย14-8ก็จบการแข่งขันไปแล้วนะคะก็เป็นทีมเรานั่นเองที่ชนะนะ ก็เพื่อนได้ MVP ไปนะทีมที่ชนะได้คะแนนเยอะเนี่ยก็คนที่ชนะนะคะก็จะได้เป็น MVP นะคะส่วนทีมที่แพ้แล้วก็คนที่ได้แต้มทำแต้มเยอะเนี่ยก็จะเป็น SVP นั่นเองนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้อยากลองเล่นแนวเกมแนวกีฬาแนว e-sport กีฬาแบบ บาสอย่างแบบนี้เนาะ ก็กดลิงก์จากใต้คลิปได้เลยนะคะกดทดลองเล่นทดสอบเล่นกันได้นะ พอเล่นจบแล้วเลยอ่ะก็กดมารับ quest รับของรางวัลกันด้วยเนาะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะสำหรับการทดสอบเล่นแล้วก็มีลิงก์ ลงทะเบียนล่วงหน้าด้วยนะคะลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะก็ถ้าชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะหากใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ